สวัสดีค่ะ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสมากเลยค่ะ เลยอยากพามาดูพืชน้ำชนิดหนึ่ง นี่ก็คือต้นบัวนะคะ แต่จะมีชื่อว่าต้นบัวอเมซอนค่ะ บัวอเมซอนเป็นพืชชอบน้ำ จะปลูกใส่กระถางดินเหนียวไว้ในน้ำนะคะ หรือปลูกลงดินในพื้นที่ชุ่มน้ำก็ขึ้นทั้งนั้น แต่ต้องมีที่ที่มีแสงแดดด้วยค่ะ เห็นและแปลกตาไหมคะ เรามาทำความรู้จักเพิ่มเติมกันนะคะ บัวอเมซอนจะมีลักษณะใบคล้ายบัว มีก้านใบยาวสีเขียวค่ะ เมื่อเขาโตเต็มที่ก็จะออกดอกมาให้เชยชมด้วยนะคะ โดยจะมีก้านแทงออกมาจากซอกใบ และบริเวณก้านจะมีดอกแทงออกมา ขนาดดอกก็ประมาณ 1-3 เซนติเมตร จะให้สีขาว ให้ความบอบบาง ให้ความอ่อนโยนและสวยงามมากๆเลยค่ะ ดูแล้วคล้ายดอกอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ ดอกของบัวอเมซอน คล้ายดอกอะไรคะ นึกออกไหมคะ ดูเขาจะมีความบอบบาง อ่อนนุ่ม อ่อนโยนมากๆเลยค่ะ คล้ายดอกอะไรเอ่ย คล้ายดอกซากุระไหมคะ เขาว่ากันว่าคล้ายดอกซากุระ สวยบอบบาง ดูอ่อนโยนมากๆเลยค่ะ เห็นด้วยนะคะ ไม่อยากละสายตาเลยค่ะ เพราะเขามีความน่ารักมากๆเลย นี่ถ้าเขาออกดอกพร้อมๆกันหลายๆดอกเป็นกระจุก ตามแขนงก้านดอกแบบนี้ คงจะมีความน่ารัก มีความคลาสสิกเพิ่มมากขึ้นเลยนะคะ แต่วันนี้เขาบานให้เห็นเท่านี้นะคะ อดใจไม่ไหวต้องรีบเอามาให้ดูกันแล้ว น่าหลงไหลมากเลยค่ะ แขนงดอกเขาจะมีระยะขึ้น ใกล้เคียงกันเลยนะคะ เป็นช่วงๆ และถ้าออกดอกพร้อมกัน ทั้งก้านเนี่ย คงจะ ดูอ่อนโยนไม่เบาเลย เลอค่าอีกแล้วค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ชื่นชอบเลี้ยงปลาสวยงาม จะรู้จักต้นบัวอเมซอนเป็นอย่างดีเลยนะคะ เนื่องด้วยจะเป็นไม้น้ำที่นิยมใส่ในตู้ปลานะคะ เพื่อให้ปลาได้มีที่หลบและวางไข่ รวมทั้งยังช่วยบำบัดน้ำเสียด้วยนะคะ สวยมากเลย ปลูกเป็นไม้ประดับต้นเล็กๆน่ารักไว้ในกระถางก็ดีค่ะ แบบที่บ้านนี่เลยนะคะ หรือจะปลูกลงดิน เป็นไม้ประดับริมน้ำก็ได้ และสามารถนำดอกมาใส่แจกันแต่งบ้านได้ด้วยอีก นะคะ จะวางไว้มุมไหนก็สวยไม่แพ้ใครเลยทีเดียวค่ะ แต่ลองนึกภาพดูสิคะว่าปลูกเขาไว้ริมน้ำตลอดแนว เขาจะให้ความสวยขนาดไหน ต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้น ไซส์ก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ เขาสวยแบบธรรมชาติ ยังไงก็ดู สวย ไปตามริมน้ำแบบธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ แต่อยากแนะนำให้ทุกบ้านมีไว้นะคะ ใส่กระถาง สักกระถางแบบบ้านนี้ก็ได้นั่งมองได้นั่งชื่นชมเขา ไป ทีละนิดทีละนิดได้เลยค่ะ การขยายพันธุ์ เมื่อเขาโตเต็มที่จะมีดอกใช่ไหมคะ และเมื่อดอกร่วงก็จะมีแขนงต้นอ่อนแตกออกมาแทนที่ที่ก้านดอกด้วยค่ะ สามารถหักไปปลูกและขยายพันธุ์ต่อได้เลย ไปดูนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เขาจะมีแขนง แตกออกมาและยังมีต้นอ่อนออกมาด้วย ประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะ สามารถหักส่วนนี้ของเขา ไปปักชำปลูกได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายมาก โตไวด้วยนะคะ และยังให้ดอกสวย ใบก็คล้ายบัว ดอกก็คล้ายดอกซากุระ อย่างนี้เขาเรียกว่า 2 in 1 เลยนะคะ ดูแล้วเย็นตาร่มรื่นมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมีไว้นะคะ ดูความสวยงามน่ารักของเขาสิ ขอฝากต้นน่ารักนี้ไว้อีกต้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ